เราอยู่ในยุคที่ ยุคสุดท้ายนะครับกำลังเดินทางสู่ วันสุดท้ายของโลกดุนยานี้นะครับซึ่งในสัญญาณอาลามัตต่างๆเนี่ยก็ได้ปรากฏอยู่รอบตัวเรามากมาย สัญญาณที่สำคัญที่เราต้องระวังมากที่สุดก็คือยุรฟะอุลอิลมุความรู้ถูกยกขึ้น ความรู้ถูกยกขึ้นนั่นหมายความว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ถอดถอนอิสลามออกจากโลกดุนยานี้แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเอาผู้รู้นะครับที่มีความเข้าใจหลักการจริงๆเนี่ยค่อยๆล้มตายหายจากโลกนี้ไป ก็เหลือเพียงแค่บรรดารูอูสอันจูฮาละก็คือบรรดาผู้นำที่มีความไม่รู้คือมีความไม่เข้าใจในหลักการศาสนาอย่างถ่องแท้แล้วก็มานำผู้คนมานำประชาชาตินะครับ ฉะนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากกับการศึกษาหาความรู้นะครับในยุคปัจจุบันนี้คือมันสำคัญกว่าการแสวงหาปัจจัยยังชีพเสียอีกนะครับและพี่น้องลองนึกสภาพดูนะครับเราจะเห็นถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเราตอนนี้ คือถ้าคนไม่มีความรู้เนี่ยเขาจะคอยตามกับสังคมไปเลยอย่างเกิดเหตุการณ์ประท้วงเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ ถามว่าเหตุการณ์ประท้วงเนี่ยการที่จะมีการโค่นล้มผู้นำหรือมีเหตุการณ์ที่จะพยายามเกิดการก่อปฏิวัติหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายหนึ่งสักฝ่ายใดนะครับลองคิดดูให้ดีว่าถ้าเราเสียชีวิตกันไปในตอนที่เราปกป้องอะไรนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้ห้าม ไม่อนุญาตให้เราทำการสู้รบ ด้วยกับการปกป้องธงที่เราไม่รู้ว่าธงนั้นคืออะไร นั่นหมายความว่าถ้าไม่ใช่เพื่ออิสลามเนี่ยไม่อนุญาตเลย เพราะว่าคุณกำลังจะปกป้องสิ่งที่เรียกว่าตอวูตคือสิ่งที่มันไม่ใช่อิสลามสิ่งที่มันเป็นการเคารพต่อสิ่งอื่นและถ้าหากว่าเราตายไปในสภาพแบบนั้นเนี่ยเราจะต้องถูกสอบสวนนะครับในวันกิยามะฮ์ว่าชีวิตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาอยู่บนโลกดุนยาเป็นบ่าวของอัลลอฮ์เนี่ยแต่คุณเอาชีวิตเอามือเท้าของคุณเอาสติปัญญาของคุณเนี่ยไปแลกชีวิตคุณแลกให้ใครแลกเพื่อใครปกป้องใคร และถ้าหากว่าไม่ใช่เพื่ออิสลามเนี่ย คุณต้องถูกลงโทษนะครับคุณจะไม่มีข้ออ้างใดๆเลยเพราะว่าความรู้ศาสนาเนี่ยมันสมบูรณ์แล้ว และผู้รู้หลายคนเขาก็เตือนแล้วนะครับในเรื่องการประท้วงฉะนั้นคุณจะไม่มีข้ออ้างใดๆทั้งสิ้นเลยมาอ้างว่าคุณจะรอดพ้นในเรื่องนี้นะครับฉะนั้น ในปัจจุบันเหตุการณ์เนี่ยคนที่มีความรู้เท่านั้นแหละที่เขาจะปกป้องตัวเขาเองได้ คนที่ไม่มีความรู้นะครับจะใช้อารมณ์เป็นหลักก่อนเลยจะมองว่าอันนี้คือสิ่งที่ถูกฉันต้องไปปกป้องนะครับแต่ถ้าหากว่าคิดสักนิดนึงนะไอ้ที่ไปปกป้องเนี่ยคืออะไร มันใช่อิสลามไหมมันไม่ใช่ นะครับทีนี้จุดยืนของมุสลิมจะทำยังไง จุดยืนของมุสลิมในปัจจุบันในเหตุการณ์ที่เขาเกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการประท้วงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราหน้าที่เราคือรักษาอิสลามที่ตัวเราครอบครัวเราเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย บางทีเนี่ยอิสลามที่ตัวเราเนี่ยเรายังไม่ 100% เนี่ย 50% เราก็ยังไม่ได้เลย แล้วเราก็จะไปเอาเลือดเอาชีวิตเราไปแลกกับสิ่งที่ไม่ใช่อิสลาม มันก็จะเป็นอะไรที่มันขาดทุนจริงๆนะครับฉะนั้น ตอนนี้ เราต้องเรียนให้เยอะๆเรียนให้มาก ที่นอกเหนือจากการประท้วงเนี่ยพี่น้องก็จะเห็นมีระบบอะไรมากมายที่มานำเสนอเราแล้วก็อ้างอิสลาม เหมือนที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าในยุคสุดท้ายเนี่ยคนจะแลก คือเอาศาสนาเนี่ยมาแลกดุนยาเหมือนกับเอาศาสนามาบังหน้าแล้วก็ อะไรฮะ หาผลประโยชน์จากศาสนา อย่างเช่นประกันภัยเนี่ย ประกันภัยไม่ใช่ระบบอิสลามเลยพี่น้องคิดง่ายๆเลยนะคนที่สร้างระบบประกันภัยเนี่ย แล้วก็มีเงินปันผลให้กับเราเนี่ย คือเพื่ออะไร ทำไมต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มาล่อตาล่อใจเราอะเอาเงินมาให้เขาแล้วก็คุณจะได้เงินกลับไป ถามว่าถ้าเขาบอกว่าเป็นธุรกิจถ้าเป็นธุรกิจคุณก็ต้องบอกมาเลยว่าเป็นธุรกิจคือบอกมาเลยว่าอันนี้เป็นบริษัทที่จะร่วมลงทุนทำธุรกิจและต้องบอกด้วยว่าธุรกิจอะไร ผลเสี่ยงการคุ้มเสี่ยงนะครับหรือว่าการลงทุนเท่าไหร่และจะได้เท่าไหร่ในแต่ละเดือนและลงทุนอะไรคือเราต้องรู้แต่มาถึงเนี่ยใช้ระบบที่เอาอะไรฮะเอาชีวิตของพี่น้องมาเสี่ยงเนี่ยเอาชีวิตของพี่น้องมาโฆษณาเนี่ยแล้วก็เอาศาสนามาสวมเนี่ยประกันภัยประกันชีวิตอิสลามทำได้เป็นระบบอิสลามประกันรถประกันนู่นประกันนี่ประกันนั่นถามว่า แล้วก็มีข้อเสนอนะครับถ้าหากว่าใช้ประกันนี้ก็จะมีเงินผลกำไรแบบนี้แบ่งปันแบบนี้เราจะเอาเงินไปลงทุนแบบนี้ถามเลยคนที่ไปทำประกันเนี่ยรู้ว่าเขาเอาเงินไปลงทุนอะไร รู้ไหมว่าเขาลงทุนอะไรซื้ออะไรซื้อผลไม้ซื้อฝรั่งมาขายขายตลาดไหนและได้เมื่อไหร่ได้ยังไงรู้ไหมไม่รู้เขาเอาเงินคุณไป เขาเอาเงินคุณไปใช้เขาเอาเงินคุณไปรวมรู้เขาต้องการเงินจากคุณนะแล้วก็ใช้โฆษณาชวนเชื่อคือมีเยอะแยะมากเลย นะครับในลักษณะแบบนี้คุณต้องเรียนนะคุณต้องเรียนศาสนาคุณถึงจะรู้ทุกระบบที่ไม่ได้เคยเกิดมาในอิสลามเนี่ยมันเป็นระบบที่ถูกสร้างมาจากมนุษย์นะมันจะมีข้อบกพร่อง และประกันเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับธนาคารเลยสังเกตดู ใช่ไหมถามว่าคุณเอาเงินไปเก็บธนาคารเนี่ย เวลาคุณเดือดร้อนเนี่ยคุณก็เอาเงินที่อยู่ในธนาคารออกมาใช้ได้เหมือนกัน แต่มันต่างกับประกันภัยตรงไหนไหมประกันภัยเขาจะบอกคุณจะได้วงเงินที่มันสูงกว่าธนาคาร ใช่ไหมได้วงเงินที่สูงกว่าและถามว่าคุณได้วงเงินนั้นมาจากอะไรทำไมมันได้สูงกว่าล่ะคุณเอาเงินไปฝากเขาแล้วคุณได้เงินที่สูงกว่าจากอะไร จากเงินคนอื่นที่เขาเอามาลงกันและเป็นอะไรฮะ เป็นเขาเรียกเป็นพนันใช่ไหม ว่า เอาเงินมาคนละหมื่น 20,000 30,000แล้วก็มาพนันกันว่าใครได้รับความเสียหายแล้วก็เอาเงินก้อนนี้ไป แล้วถ้าหากว่าบอกว่าเป็นการบริจาคและบริจาคให้กับอะไร บางคนบอกว่ามันเป็นการบริจาค พอได้เงินมาแล้วเนี่ยพอเดือนหนึ่งไม่มีใครได้รับอุบัติเหตุเงินนี้ก็จะเข้าสู่การบริจาคบริจาคอะไรให้ใครมัสยิดไหนองค์กรไหนคนจนไหน หรืออะไรหรือว่ายังไงคุณโดนหลอก โดนหลอกเท่านั้นแหละบอกชะรีอะห์อะไรเนี่ยไม่ได้เป็นตัวการันตีความถูกต้องเลย ความรู้นะครับที่แท้จริงเนี่ยสำคัญ ถึงต้องเรียนนะต้องเรียนแล้วมุสลิมเราเนี่ยไม่ค่อยจะเรียนอ่านก็ไม่เกิน3บรรทัดภาษาอาหรับพอเจอยากๆก็ถอยแล้วขอไปพึ่งอะไรครับเกาะผ้าผู้รู้ดีกว่า ผู้รู้คนไหนที่ดูวาระผู้รู้ที่ไหนดูสังคมยอมรับก็เอาคนนั้นแหละอิสลามไม่ใช่แบบนี้อิสลามคือกิตาบุลลอฮ์และสุนนะห์บนความเข้าใจบนพื้นฐานความเข้าใจของซอฮาบะห์ของชาวซะลัฟถ้าเราเรียนนะครับเข้าถึงแก่นแท้ของอิสลามจริงเนี่ยเข้าถึงรากฐานของอิสลามจริงเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกแล้วว่าเรากับพระองค์เนี่ยจะเหมือนกับ อะไรครับห่วงที่มันไม่มีวันขาดจากกัน ความมั่นคงของเรากับอิสลามเนี่ยมันจะไม่ไหวเอ็น ลมพายุฝนกระหน่ำยังไงเราก็ยังจะตรึงอิสลามของเราอยู่ตรงนี้ถ้าเรามีความรู้แบบราก อย่างรากจริงๆอะนะแต่ทุกวันนี้เราเรียนอิสลามกันผิวเผินมากเลยครับเราเรียนจากผู้รู้ที่เราพอใจเราเรียนจากผู้รู้ที่เราฟังแล้วไม่รู้สึกว่ามันทำร้ายจิตใจ เราเรียนจากผู้รู้ที่ไม่พูดเรื่องชีริกเราเรียนจากผู้รู้ที่ไม่พูดเรื่องบิดอะห์เราจะเรียนจากคำว่าอิสลามที่มันมีแต่ความสวยงามมันก็เลยอยู่ในสภาพที่แบบอะไรก็ได้พออะไรก็ได้พอคนนี้มาเอ้ยนี่อิสลามนะโอ้ดีดีเอาสิอิสลามก็ไปตามเขาด้วยเวลาไปประท้วงเนี่ยแหละอิสลามก็สอนแบบนี้แหละปกป้องอะไรความยุติธรรมนี่คืออิสลามแต่มันเป็นความยุติธรรมที่ไม่ใช่ของอิสลามมันเป็นความยุติธรรมของคน นะครับแล้วก็ระบบ หลายๆอย่างที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเนี่ยที่มาอ้างอิสลามอ้างอิสลามถ้าว่ามันดีจริงเนี่ย มันต้องเกิดในยุคท่านนบี หรือเกิดในยุคซอฮาบะห์หรือมันจะต้องมีวิถีชีวิตของบรรดาผู้รู้ที่ได้รับมรดกจากท่านนบีที่เขากระทำสิ่งดังกล่าวนี้แต่ปรากฏว่ามันไม่มี นะครับงั้นต้องเรียนให้เยอะๆนะครับอันนี้ก็เป็นคำเตือนเป็นการเตือนนะครับให้กับพี่น้องมุสลิมนะครับที่อะไรฮะที่ศึกษาหาความรู้แต่เชื่อเถอะเตือนเนี่ยคำเตือนเนี่ยมันก็มีพวกเราเนี่ยแหละที่ฟัง <laughs> คนอื่นเขาก็ไม่ค่อยฟังอะแต่ถ้าร้องนาชีเนี่ยโอเคเดี๋ยวจะมีคนฟังเยอะแต่ว่าเล่นละครเนี่ยอาจจะมีคนมาเยอะแยะเลย นะครับทำอะไรที่มันแบบมันไม่ใช่อิสลามแท้ๆเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนชอบนะครับแต่ถ้าเอาอิสลามแท้เนี่ยคนไม่กล้าที่จะฟังปิดประตูก่อนเลยเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวกูโดนด่าแน่เลยไม่เอาไอ้ฟังแหละ มันก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็เอาเถอะเพราะว่า อิหม่ามมาลิกบอกว่าอัลอิสลามุแท้จริงอิสลามน่ะกะซะฟีนะตินนุฮ์ มันเสมือนกับเรือของนบีนุฮ์ อิสลามเนี่ยมันคือเรือของนบีนุฮ์ มันรอกิบะฮะใครก็ตามที่ขึ้นเรือนบีนุฮ์ฟะกอดนาจาแน่แท้ว่าเขาก็รอด แต่ว่าใครก็ตามที่ไม่ขึ้นเรือของนบีนุฮ์หรือว่าไม่ยึดเอาอิสลามฮาลักเขาก็พินาศแค่นั้นเองฉะนั้นมันก็อยู่ที่ปัจเจกบุคคลนะครับที่จะดำรงตนยังไงนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับขอดุอา จากพี่น้องนะครับให้พวกเรานั้นได้มั่นคงในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยุคที่มันน่ากลัวเหลือเกินนะครับจะหันไปทางไหนก็เจอเส้นทางของชัยฏอนเนี่ยมันวางเอาไว้หมดเลย พี่น้องอย่างเช่นเรื่องของการประท้วงเนี่ย พี่น้องลองไปคิดดูนะไอ้ระบบการปฏิวัติการประท้วงเนี่ยมันเกิดขึ้นมาเมื่อไหร่ จริงๆระบบเนี่ยมันเป็นระบบที่ยิวสร้างขึ้นมา เพราะอะไรมะในอดีตเนี่ยในแต่ละแผ่นดินเขาจะมีผู้เจ้าแห่งการปกครองใช่ไหมผู้ปกครองเขาจะมีกฎหมายในแต่ละเมืองที่ต่างกัน ถ้าดูในอดีตนะ ในอดีตย้อนกลับไปเลยในสมัย จักรวรรดิโรมหรือว่าเปอร์เซียหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในสมัยตอนนู้นน่ะบานีอิสราเอลนะมี หลังจากที่บานีอิสราเอลเนี่ยเขาไม่เอาเมืองของเขาไม่เอาปาเลสไตน์ของเขาแล้วเนี่ย เขาก็ระเหตุระเหนะครับชีวิตของพวกเขาอพยพไปยังสถานที่ต่างๆแต่เขาเข้าประเทศไม่ได้ ทำไมอ่ะเพราะว่าในแต่ละประเทศเขาไม่เอายิวในอดีตนะเขาไม่เอายิว คือยิวจะเข้ามาหาผลประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ในประเทศเขาเขาไม่ให้เพราะแต่ละประเทศเขาจะมีผู้มีอำนาจคือกษัตริย์นะครับอยู่ทีนี้วิธีการของยิวเนี่ยที่สามารถจะไปไขว่คว้าผลประโยชน์ในแต่ละเมืองได้ก็คือต้องล้ม ระบบกษัตริย์ก่อนต้องทำลายกฎหมายก่อน โดยการใช้อะไรถ้าเขาจะไปบอกตรงๆว่าเฮ้ยเรามาล้มระบบกษัตริย์กันเพื่อที่เราจะได้ไปเอาผลประโยชน์มันไม่มีใครให้หรอกเขาคงเตะส่งมาเหมือนกับชัยฏอนไปบอกนบีอาดัมอ่ะเฮ้ยกินสิจะได้ฝ่าฝืนอัลลอฮ์ มันก็นบีอาดัมก็คงไม่กินหรอกแต่มันใช้ความดีเข้าล่อนะครับความดีนำเสนอ มันก็ไปนำเสนอกับคนที่เป็นรากหญ้าว่า เราไม่ได้รับความเป็นธรรมนะเพราะว่าเราต้องจ่ายภาษีให้กับกษัตริย์กษัตริย์เป็นใครอ่ะก็คนเหมือนกับเรามีมือมีเท้าเหมือนกับเราแล้วทำไมเขาถึงมีสิทธิ์อภิสิทธิ์มากกว่าเราล่ะทำไมเราถึงไม่ได้อภิสิทธิ์ตรงนี้ล่ะมันจึงเป็นระบบประชาธิปไตยระบบประชาชนขึ้นมาคือพยายามที่จะคืนอำนาจให้กับประชาชนสุดท้ายก็มีการปฏิวัติฝรั่งเศส แล้วก็มีการก่อปฏิวัติเรื่อยไปจนกระทั่งยิวสามารถแทรกแซงและเข้าในแผ่นดินนั้นได้แผ่นดินนู้นได้แผ่นดินนี้ได้ นะครับนี่ก็เป็นแผนของเขาเลย และเขาเนี่ยก็พยายามที่จะแยกระบบการปกครองให้เราได้คือคนที่ไปเรียนตะวันตกเนี่ย เวลาไปเรียนตะวันตกเนี่ย เวลาคุณเข้าไปเรียนในเกี่ยวกับเรื่องของรัฐศาสตร์หรือว่าเศรษฐศาสตร์หรือเกี่ยวกับการปกครองอะไรก็แล้วแต่ คุณจะเจอระบบที่ถูกแบ่งแยกคำถามคือใครเป็นคนแบ่งแยกระบบพวกนี้มาให้เรา ระบบประชาธิปไตยระบบคอมมิวนิสต์ระบบศักดินาระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใครกันหรือที่เป็นคนแบ่งแยกระบบพวกนี้แล้วก็บอกเราว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้อันนี้ดีกว่าอันนี้ใครกันหรือ คือพอเราไปเรียนมาเนี่ยเราอย่างคนไปเรียนตะวันตกมาเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าระบบประชาธิปไตยเนี่ยที่ยิวมันสร้างขึ้นมาไว้มันปูไว้เป็นรากฐานเนี่ยเป็นระบบที่ดีเป็นระบบที่ทันสมัยและเป็นระบบที่โลกเนี่ยใช้ คนไทยไปเรียนมาก็กลับมาใช่ระบบนี้ดีฉะนั้นกษัตริย์ที่มันอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมันไม่ใช่อ่ะมันเป็นตัวขวางระบบนี้มันก็เลยต้องมีบันไดสู่การทำลายระบบการปกครองซึ่งยิวเนี่ยสบายมือเลยเพราะว่าอะไรแค่ใส่ความรู้ผิดๆไปแล้วก็สร้างค่านิยมให้คนมาเรียนสุดท้ายคนกลับไปก็ทำตามแผนยิวหมดเลยฉะนั้นทุกวันเนี่ยคือระบบการปฏิวัติระบบการล้มเลิกอำนาจต่างๆนานาเนี่ยเกิดขึ้นจากยิวทั้งหมดเลยนะครับซึ่งจะขัดแย้งกับสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้แต่เดิมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอำนาจเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ให้ จะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้คนที่ศรัทธา หรืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้คนที่ปฏิเสธศรัทธามันเป็นสิทธิ์ส่วนของพระองค์ หน้าที่เราเนี่ยบรรดาผู้รู้บอกเวลาที่เราเจอผู้นำที่อาธรรมกับเราเนี่ย เวลาเจอผู้นำที่ไม่ดีกับเราเนี่ยเราไม่ใช่ว่าต้องยกดาบ เพื่อต่อต้านในกำหนดของอัลลอฮ์แต่เราเนี่ยต้องนอบน้อมและกลับมาสำรวจตัวเราเองให้มากที่สุดและพยายามทำความดีให้มากที่สุดจนกระทั่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปลี่ยนสิ่งที่มันเป็นความชั่วร้ายให้มันเป็นความดี ต้องให้ผู้มีอำนาจสูงสุดเนี่ยเป็นผู้เปลี่ยนแปลง ไม่ใช่คนที่ไม่มีอำนาจอย่างเราเป็นผู้เปลี่ยนแปลงนะครับนี่คือแนวทางที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวางเอาไว้เราจึงเห็นว่าการปฏิวัติไม่เคยประสบความสำเร็จเลย การปฏิวัติไม่เคยทำให้ประเทศใดๆนะครับเข้าสู่ความมั่งคั่งหรือว่าร่ำรวย นอกจากเป็นเพียงแค่โฆษณาชวนเชื่อเท่านั้นเอง นะครับถึงแม้จะมีการพูดคุยต่างๆนานาว่าตรงนู้นปฏิวัติได้ตรงนี้ปฏิวัติได้ตรงนั้นทำให้ปลดเอกได้มันเป็นเรื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาคุณไปดูหลังจากนั้นสิมีอะไรที่ดีไปกว่านี้มีอะไรที่ดีขึ้นไม่มีและเมื่อมีการปฏิวัติหนึ่งมันต้องมีการปฏิวัติสองแล้วมันก็ต้องมีการปฏิวัติเรื่อยไปจนกระทั่ง ไม่มีวันจบและสุดท้ายการนองเลือดการสูญเสียมันก็เกิดขึ้นในทุกยุคทุกสมัยนั่นเอง นะครับก็อยากจะฝากพวกเราตรงนี้ด้วยและโดยเฉพาะตอนนี้นะครับถ้าหากว่าคุณ มีความสามารถลองเปิด Google ง่ายๆเลยวิกิพีเดียก็ได้ถามว่าประเทศใดที่ใช้ระบบกษัตริย์โดยสมบูรณ์ตอนเนี้ยในโลกเนี้ยมันจะขึ้นอยู่2ประเทศ ลองดูนะมันจะขึ้นอยู่2ประเทศหนึ่งคือซาอุดีสองคือที่นู่นเลย วาติกันที่ไหนอะอังกฤษปะ
อิตาลี
อิตาลีใช่
รัฐวาติกัน
ครับนั่นแหละคือเขายังใช้ระบบกษัตริย์อยู่ขนาดพวกมันเองยังใช้ระบบกษัตริย์อยู่เลยเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่เราเนี่ย มาดูนะครับและ ซาอุดีเป็นประเทศเดียว ที่มีความสงบแทบจะไม่ค่อยมีการสู้รบการเสียเลือดการหลั่งเลือดอย่างมากมายถามว่ามีการปฏิวัติไหมมีมันมีเรื่อยแหละแต่ถูกห้ามปรามถูกอะไรฮะถูกจัดการไปนะครับด้วยกับความเข้าใจตามหลักการศาสนา แล้วก็ไม่ถือว่าเป็นความผิดสำหรับผู้ที่จัดการด้วยฉะนั้นการที่เราต้องรักษาคนที่เป็นผู้นำถึงแม้ว่าเขาจะไม่ดีนะเราก็ปรับเปลี่ยนตรงที่ตัวเราเนี่ยและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะเปลี่ยนให้กับเราเองเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าเราสร้างกระแสเกลียดชังเพราะว่ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร แต่ว่าอย่างวันนี้ ผู้นำประเทศไทยเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยมีคนก็บอกว่าผู้นำเลวผู้นำไม่ดีผู้นำแย่ผู้นำอย่างนี้ผู้นำอย่างนี้ผู้นำอย่างนั้น ถามว่า เราจะทำยังไง เราไปโค่นล้มเขาและคนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำอาจจะแย่อาจจะเลวยิ่งกว่านี้ก็ได้ ทำไมเราไม่ลองเปลี่ยนตัวเราเองทุกคนเลยเอาทุกระบบที่เราเป็นอยู่เนี่ยทุกระดับชั้นไม่มีการคอร์รัปชันต่อให้ผู้นำคนเดียวคอร์รัปชันแต่ว่าประชาชนไม่คอร์รัปชันเนี่ยความเลวมันก็ไม่สามารถจะโผล่ขึ้นมาได้หรอก มันก็จะมีแต่คนดีคนมีแต่คนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีแต่คนให้อะไรความช่วยเหลือซึ่งกันและกันอยู่แล้ว มันก็จะเป็นอะไรที่ดีแต่ทุกวันนี้คือ มันฉ้อฉลกันทุกระดับชั้นน่ะ ตั้งแต่เรื่องอะไรเสาไฟ สะพาน โรงพยาบาลทุกอย่างเลยมันมีแต่การเห็นแก่ตัวต่อให้มีผู้นำดีๆสักกี่คนไอ้ความเห็นแก่ตัวของคนที่มันมีอยู่มากเนี่ยมันก็ไม่ได้เปลี่ยนให้ประเทศชาตินี้ดีขึ้น ไม่ได้เปลี่ยนเลย นะครับนี่ก็คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันนี้ก็ฝากเป็นบทเรียนนะครับเป็นแง่คิดอะไรให้กับพี่น้องด้วย